ถ้ำพระแม่ย่าเหรอครับ อ่าเป็นจุดที่พบ รูปเคารพพระแม่ย่านั่นเหรอ อ๋ออยู่ข้างในถ้ำเลยใช่ไหมครับ อ๋อ มีหวยห้าสี่ไหม เป็น เป็นเลขสวยเหรอสี่ห้าเหรอ เอ้า ก็ดันไปเลขดังกับฝันเราพอดี โอ้ตายละ ถึงว่าเชื่อไหมว่าไปถามที่ไหนก็ไม่มีนะห้าสี่เพราะฝันไงฝันเห็นพระพุทธบาทมีอยู่ สี่รอย แล้วก็ห้านิ้วเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับเป็นถ้ำ ที่ครั้งหนึ่งเนาะเป็นที่ประดิษฐานของรูปเคารพพระแม่ย่านั่นเองเป็นรูปเคารพของ เทพเจ้าในศาสนาฮินดูนะครับ จนชาวบ้านในรุ่นหลังก็ กลายมาเป็นรูปเคารพที่ถูกเรียกว่าแม่นางเสืองนั่นเองก็เป็น แม่ของพ่อขุนรามคำแหงที่เราเคารพนับถือเป็นพ่อเนาะก็เลยเรียกว่าย่านั่นเองครับไป นี่ ทานนี้มาจากน้ำป่านะ น้ำใส นู่นนู่นนู่น นี่นี่ไปไปดูตรงนู้น เห็นงูเหลือมอยู่นู่นน่ะ โขดหินนั่นน่ะ เห็นโขดหินไหมนู่นน่ะเห็นท้องงูเหลือมไหม เห็นไหม <laughs> ไม่เห็นใช่ไหม ซูมดิ <laughs> ฮะ พูดอะไรหน่อยดิ โอ้โหดูก้อนหินธรรมชาตินะครับเป็นเพิงผานะครับ เหมาะสำหรับเป็นที่ปฏิบัติธรรมอยู่นะ เนอะดูดิอัดซีนไหม เป็นคล้ายๆเป็น ภูเขาอะภูเขาเป็นเพิงอะ เป็นเพิงอะเหมือนแบบ
ป่าเขาสมบูรณ์มากเลย
ใช่ จุดนี้เป็นจุดที่ เคยเป็นสถานที่ซ่อนรูปเคารพนะครับ รูปเคารพพระแม่ย่านั่นเองก็เลยถูกเรียกว่าถ้ำพระแม่ย่า นะครับ ปัจจุบันถูกตั้งศาลรูปเคารพอยู่ที่ริมแม่น้ำยมในตัวเมืองสุโขทัยนะครับ เป็นที่เคารพนับถือของชาวสุโขทัยมากๆเลยนะครับ ถึงขนาดมีงานประจำปีเลยนะ สักการะแม่ย่าพ่อขุนรุ่งอรุณแห่งความสุข อ่ะผมจำได้อยู่ส่วนหนึ่งนะครับ คำขวัญเนี่ยยังกล่าวถึงการสักการะแม่ย่าพ่อขุนเลยนะครับแม่ย่าก็คือ พระแม่ย่ารูปเคารพที่พบที่นี่ พ่อขุนก็คือพ่อขุนรามคำแหงนั่นเอง เป็นเพิงผานะก่อน เป็นเพิงก้อนหินขนาดใหญ่อะแล้วก็แหงนออกมานะ ข้างบนมีทางขึ้นไปอีก เป็นป่าหนาทึบเลยอะ ทำไมหายใจไม่ทั่วคอก็ไม่รู้ ตากล้องถือ อ้าว เอามาสักการะพระพุทธรูปนี่แหละมานะ อ้าวปักธูปปักเทียนให้เรียบร้อยนะไม่ต้องไปจุดไฟหรอกเป็นการรบกวนธรรมชาติเขาเนาะ ลักษณะเป็นเพิงผา เผลอๆมีรูปสลักโบราณก็ได้นะ ถ้าดูดีๆอ่ะ บรรยากาศดูเป็นไงบ้างอึมครึมไหม
ใช่
มาจะให้มาดูรูปรูปเคารพจำลองแม่ย่า นี่ไงคือแม่ย่า นี่แหละก่อนเข้ามาดูเลยตอนนี้นะครับเรามา อยู่ที่หน้ารูปแม่ย่าจำลองแล้วนะครับรูปแม่ย่ารูปพระแม่ย่าองค์จริงคือทำเป็นศาลเคารพอยู่ในเมืองสุโขทัยนะครับ ในตัวเมืองสุโขทัยอันนี้คือจุด ที่สร้าง มณฑปเป็นรูปจำลองของพระแม่ย่านะครับที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในที่เพิงผาแห่งนี้นะครับอยู่ใต้เทือกเขาแห่งนี้นะครับที่มีลักษณะที่เป็นภูมิประเทศที่ แปลกนะครับมีเพิงหินลักษณะแบบนี้แหงนออกมาเยอะที่สุดและเพิงหินที่เรายืนอยู่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นเพิงหินที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในอดีตนี้ผมว่าเหมาะสำหรับเป็นที่นั่งสมาธิภาวนาของชาวสุโขทัยโบราณจนถึงคนยุคปัจจุบันนี้นะครับนี้ พระแม่ย่านะครับสาธุ ชาวบ้านก็จะมาขอโชคขอลาภกันที่นี่นะก่อนก่อนขอโชคขอลาภพระแม่ย่าได้นะก่อนเอ้ย เป็นเทวรูปแบบขอมนะครับ เป็นไงบ้าง นี่แหละที่เขาเรียกว่าพระแม่ย่าเพราะว่าเป็นรูปเคารพสตรีนะครับ เนาะ โอเคนี่บรรยากาศคร่าวๆลองถ่ายไปรอบๆได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง มีพระพุทธรูป อยู่ เนาะ เพิงผาที่เนี่ย ที่นี่เหมาะแก่การ ปรากฏภาวนาเพราะว่ามีแหล่งน้ำด้วยอ่ะใช่ไหม เหมาะสำหรับเป็นสำนักสงฆ์นะ ก็มีสำนักสงฆ์
ถ้าดู ดูในกล้องเหมือนจะไม่ใหญ่นะแต่จริงๆใหญ่มาก
เหรอเออเออใช่ใช่
แล้วก็ไม่หล่นลงมาด้วยแปลก
ข้างบนเหมือนเป็นหลังคาไหม
ใช่
เออเห็นไหมครับเป็นหลังคาทางธรรมชาตินะครับ ยื่นยื่นกล้องเข้าไปข้างบนได้ไหมนี่นี่นี่ เดี๋ยวลองตากล้องลองลองยื่นไปข้างบนได้ไหมเดี๋ยวนะ ยื่นให้สุดเลยนะ อือแต่แล้วก็ทีนี้ยื่นกล้องเข้าไปหลังคาหน่อยที่อยากรู้ว่าข้างบนหลังคาเป็นยังไง ถือดีๆ อ้าวขึ้นไปยังบันทึกอยู่ใช่ไหม ถึงถึงไหมถึงไหม เออให้ให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าข้างบนหลังคามีอะไรบ้าง มีไหมมีการปูกระเบื้องไหม
ผมก็ไม่เห็นผมก็อยู่ข้างล่างกับพี่
ก็เข้าไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูทีหลังไง
<laughs> ผมก็อยู่ข้างล่างกับพี่นี่แหละ
เออ ถึงไม่รู้เหมือนกันนะว่าถึงหรือเปล่านะ โอเคถึงไหม เออเออนี่ เออเขาเขาซูมเข้าไปจุดต่ำๆนี่เออเนี่ยมันจะได้รู้ว่าข้างบนหลังคาเพิงหินเอ่อหินผานก้อนนี้เป็นยังไง
โอเค
โอเคนะครับเห็นคร่าวๆเนาะ กำลังดึงลงก่อนนะดึงดึงลงนะดึงลงอีก ถือไว้ถือไว้ปื๊ด อึ๊บ
โอเค
โอเคยังถ่ายอยู่ไหมลองดูนี่บันทึกอยู่ไหม
บันทึกอยู่ครับผม
โอเคนะครับ ตรงนี้ก็มีทางเดินขึ้นไปได้ที่นี่ไม่ธรรมดาแน่นอนที่นี่ก็คือเป็นที่ปฏิบัติธรรมของ อ่าคนสมัยก่อนแน่นอนครับเพราะว่ามีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่เหมาะแก่การอาศัยอยู่ นะครับเหมาะแก่การอาศัยอยู่ โอเคสำหรับบรรยากาศแค่นี้เนาะ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเนาะที่เราลงไปแล้วนะครับต้องขึ้นมาอีกรอบหนึ่งคนขายลอตเตอรี่บอกว่า ข้างในมีถ้ำที่เป็นที่พบพระแม่ย่านะครับเราก็เลยบอกว่าเอองั้นขึ้นมาดูอีกรอบหนึ่งเนาะ เข้าไปดูข้างในนะครับ น่าจะเป็นถ้ำข้างในนี้เนาะ ตอนนี้เออเนี่ย เข้ามาหน่อยนะครับ จุด อืมเปียกมาหมดเลย จุดข้างในเนี่ยครับเป็น เพิงถ้ำ ที่เป็นส่วนลึกที่สุดของเพิงผาที่นี่แหละ เป็นที่เก็บรักษาพระแม่ย่าองค์จริง อยู่ด้านในนี้เข้าไปข้างในเลยปะ อ๋อนี่ไงครับ เป็นส่วนลึกที่สุดของเพิงหินที่นี่นะครับเนี่ยข้างในนั่นเลย เป็นเป็นที่เก็บซ่อนพระแม่ย่าเอาไว้นะครับที่นี่มีรูปเคารพมีศาล
นี่
อ่า มีภาพ นี่นี่ดูดูภาพภาพภาพนี้ดิภาพวาดโบราณ นะครับ เออเชิญเชิญเข้ามาได้เลยนะครับ <laughs> มาเข้าเข้ามาข้างในก่อนก่อน เข้ามาข้างในหน่อย เราจะเข้ามาในส่วนลึกอีกชั้นหนึ่งของ อ่าเพิงถ้ำที่พบพระแม่ย่านะครับ เดี๋ยวเราจะ หาไฟฉายก่อนนะครับ อ่ะตากล้องส่องดูนะ อ่าเราเจออะไรบ้างที่นี่ขอดูหน่อยนะครับ ทำไมหินมีประกายวิบวับวิบวับไปหมด เต็มไปด้วยความชื้นเห็นไหม จุดจุดนี้มีอิฐเก่าๆอยู่เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นอิฐเก่าไหม อ่า จุดนี้อาจจะเป็นจุดซุกซ่อน อ่าวัตถุโบราณที่นี่แหละ ข้างในนี่แหละเป็นจุดที่พบพระแม่ย่าก่อน เดี๋ยวขอเงินเข้าไปตรงไหน อ่าเขาทำอิฐตันเอาไว้นะครับ เป็น เป็นโถงถ้ำเอาไว้เก็บของ วัตถุโบราณต่างๆก็จะถูกค้นพบอยู่นี่ ข้างในนี้คือถ้ำนะครับ เนี่ย จริงๆจริงๆไม่ใช่ถ้ำใช่ไหมก่อนแต่เป็นเพิงผาที่ลึกเข้ามาแล้วเขาก็เอา
เป็นเพิง ใช่
เอาอิฐเอาปูนเนี่ยมา มาโบกเอาไว้เนี่ยลองลองซูมไปที่ทางออกดิ เห็นไหม อืม ความชื้นสูงมากนะครับฝนเพิ่งจะตก ช่วยส่องนี้หน่อย เขานำมาถวาย เป็นรูปเคารพที่เขาสานไว้นะ จากสารเห็นไหม เห็นไหม โอเคเรามา จบข้างในถ้ำนี่เลยเนาะ ก็ สรุปนะครับ เราเข้ามาในโถงถ้ำที่พบพระแม่ย่านะครับพระแม่ย่าเชื่อว่าเป็น เทวรูปที่เป็นสตรีนะครับที่พบอยู่ในบริเวณศาลปู่จ๋าที่เราเข้าไป ปรางปู่จ๋าที่เราเข้าไปนั้นนั่นแหละคือเทวรูปนะในศาสนาพราหมณ์ฮินดูในยุคเริ่มเริ่มแรกของสุโขทัยนะครับทีนี้พอชาวบ้านเขาเปลี่ยนผ่านการนับถือมาเป็นพุทธเถรวาทเขาก็เอาเทวรูปมาซ่อนเอาไว้ ชาวบ้านก็มาเจอที่นี่ มองภาพออกไหม ปัจจุบันเทวรูป พระพระแม่ย่าก็ถูกตั้งศาลเคารพที่กลางเมืองสุโขทัย อยู่แถวแถว ศาลากลางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอยู่ติดแม่น้ำยมนะครับ ก็ที่นี่คือแหล่ง ที่เขาเรียกว่าอะไรแหล่งปัจจุบันที่พบล่าสุดพบพระแม่ย่าล่าสุดที่นี่ แล้วก็ คนขายลอตเตอรี่บอกว่าอยู่ใน จุดลึกของถ้ำแห่งนี้อาจอาจจะซ่อนอยู่ที่ใดที่หนึ่งเนาะเนี่ย อาจจะซ่อนที่ใดที่หนึ่งเนี่ยนะ ในนี้ข้างในนู้นก็จะมีอีก แต่จะไม่เข้าไปแล้วเพราะว่ามันชื้นมากอับชื้นเปียกไปหมดพื้นก็นี้พื้นนี่ก็เปียกนะ เนี่ย เพราะว่าน้ำฝนน่าจะรั่วซึมขึ้นมานะครับ ดูเพิงผาของถ้ำระยิบระยับไปหมดเลยนะ เหมาะสำหรับเป็นที่เจริญภาวนาของพระภิกษุที่ต้องการความเงียบสงบนะครับ โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้เนาะสวัสดีครับ